ครับผมอันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทบทวนนะครับผมในส่วนของการ add สมนอกจากที่เรา add สมการ bioheat equation นะครับตั้งแต่ตอนที่เราตั้งต้นแล้วนะครับผม ต่อมานะครับสิ่งที่มักจะหลงลืมอยู่เสมอก็คือในเรื่องของ ในแต่ละ part ที่เรามีการ drawing นะครับผมฉะนั้นแล้วเราก็ต้อง มีการ add สมการ bioheat เข้าไปในแต่ละ part ด้วย ถ้าเรา drawing ทั้งหมด 10 part นะครับผมเราก็ต้อง add bioheat equation ทั้งหมด 10 10 10 10 อะไรนะ 10 10 สมการเข้าไปด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่า add ตั้งแต่ตอนที่เราเลือกตั้งแต่ตอนที่เราตั้งต้น ตอนที่เราจะเข้าโปรแกรมไม่เพียงพอนะครับผมอันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูวิธีการ add bioheat equation นะครับผมเข้าในแต่ละ part กัน นะครับ อย่างอันนี้ก็คือสมการ bioheat transfer นะครับผมที่เรา add ตั้งแต่ตอนที่เรามีการเข้าโปรแกรมนะครับผมทีนี้เรามาดูเวลาที่เรา จะสร้างนะครับผม bioheat ในแต่ละ part นะครับผมอันนี้เนี่ยอย่างเช่น case study อันนี้มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 part นะครับผมวิธีการสร้าง bioheat แต่ละ 11 part เราจะเริ่มมา เข้าที่ bioheat transfer นะครับผมจากนั้นนะครับผมเราก็คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก specific media นะครับผมจากนั้นเราก็จะได้ biological tissue นะครับเราก็คลิกเลือก 1 ครั้งนะครับผมเราจะเห็นว่ามันจะมี biological tissue ก็คืออันนี้ในส่วนตัวที่ ในแต่ละ part ที่เรามีการวาดนะครับผมทีนี้เราก็จะสามารถที่จะ set bioheat ของในแต่ละเนื้อเยื่อได้นะครับผมอันนี้ก็ เป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่อาจจะหลงลืมตอนที่เราใช้งาน bioheat transfer ครั้งแรกนะครับผม โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ